สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูเพลงจุฬา เย่สำหรับ EP ที่ 6 ความเท่ากันทุกประการแล้วมาสู่ความสัมพันธ์ตัวที่ 4 นะคือความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้าน หรือบางครั้งเราก็เรียกย่อว่ามมดนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊ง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 เพื่อรอรับบทเรียนก่อนใครเลยนะคะและถ้าใครใจดีเห็นว่าคลิปของครูมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเพลงหน่อยเนอะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้านกันเลยดีกว่า go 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 ไปค่ะ ความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้านนะคะ องค์ประกอบแรกก็คือมุมเลยค่ะตามชื่อมันเลยต้องมีมุมที่มีขนาดเท่ากัน2คู่เพราะชื่อมันคือมุมมุมด้านแสดงว่าต้องมี2มุมและ1ด้าน ดังนั้นอีก1องค์ประกอบก็คือ ด้านนั่นเองค่ะ แต่ด้านที่เราจะนำมาใช้นะคะ ก็คือเป็นด้านที่มีความยาวเท่ากัน1คู่ ซึ่งไม่ใช่ด้านสเปซสปานะนักเรียนต้องเป็นด้านที่ถัดจากมุมตัวตรงกลางนะคะ ซึ่งถ้าหนูไปหยิบด้านอื่น มันอาจจะเป็นด้านที่อยู่ระหว่างมุมมันก็เลยจะกลายเป็นความสัมพันธ์แบบมุมด้านมุมไปซึ่งผิดทันทีนะ ดังนั้นด้านที่เราจะใช้ต้องเป็นด้านที่ติดกับมุมตัวตรงกลางนะคะ เมื่อเราได้2องค์ประกอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปลองดูสไตล์โจทย์มุมมุมด้านกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วมาดูโจทย์ข้อแรกกันดีกว่านะคะ ว่าทำไมสามเหลี่ยมล่างกับสามเหลี่ยมบนถึงเท่ากันทุกประการแบบความสัมพันธ์มุมมุมด้านคำแรกที่เราจะพิสูจน์ก็คือคำว่ามุมนั่นเอง ซึ่งมุมที่จะใช้ก็จะกลายเป็นมุม1ขีด easy easy ตามที่โจทย์ให้มาเลย ก็คือมุม SPQ และมุม QRS นั่นเองมุมรูปหัวใจนะคะ ตัวถัดมาก็คือคำว่ามุมเหมือนเดิม เราไล่ตามชื่อมันเนอะก็คือมุม2ขีดนะคะ ก็คือมุม PQS และมุม RSQ หัวใจสีเขียว หนูดูลักษณะมุมที่เราเริ่มไล่ มันจะเป็นมุม แล้วก็มาอีกหนึ่งมุมใช่ป่ะซึ่งเป็นมุมติดกันและตัวสุดท้ายคือคำว่าด้าน ซึ่งต้องเป็นด้านไหนเอ่ย ด้านที่ติดกับมุมตัวตรงกลางนะคะ ก็คือมุม2ขีดเนี่ย แสดงว่าต้องเป็นด้าน SQ เก่งมาก ซึ่งด้าน SQ เป็นด้านร่วมของสามเหลี่ยมบนและสามเหลี่ยมล่างนะคะ เมื่อเราได้ความสัมพันธ์แบบมุมมุมด้านค่อยๆไล่ตามชื่อมันแล้ว เรียบร้อยก็สรุปได้ทันทีเลยว่าสามเหลี่ยม SPQ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม QRS แบบมมดหรือมุมมุมด้านนั่นเองค่ะ มาสู่ตัวอย่างที่2มีความ advance ขึ้นมาหน่อยนะคะ ว่าทำไมสามเหลี่ยมบนกับสามเหลี่ยมล่างถึงเท่ากันทุกประการแบบมุมมุมด้านทุกคนตั้งใจฟังคุณครูนะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์มันจะชื่อมุมมุมด้านนะ แต่ดูลักษณะโจทย์ที่ให้มาเขามีด้าน1ขีดกับมุม1ขีดใช่ไหมแสดงว่ามุมหายไป1ตัว เพราะว่าเราต้องใช้2มุมใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาเราคิดนะ เราจะคิดกระบวนการย้อนกลับย้อนย้อนย้อนจากมุมมุมด้านหนูสามารถคิดแบบด้านมุมมุมได้นะคะ ซึ่งเราจะเริ่มไล่จากด้านก่อนคือด้าน1ขีด ไปสู่มุม1ขีดก่อนใช่ไหมคะไล่ตามชื่อไล่ย้อนกลับ ไล่ไปดูตามรูป เราจะไปหากันว่าอีกหนึ่งมุมคือมุมไหน หนูดูนะด้านต้องติดกับมุมตัวตรงกลางใช่ไหมคะแสดงว่ามุมตัวแรกที่เราเริ่มไล่ย้อนกลับต้องเป็นมุมที่ติดกับมุมตัวตรงกลางก็ดังรูปเลยจะได้เป็นมุมอะไรเอ่ยติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เป็นมุม ตรงข้ามมุมติ๊กสีหัวแอร์ติ๊กสีแดงเห็นไหมเวลาเราไล่กระบวนการย้อนกลับจะเป็นด้านมุมแล้วก็มาสู่มุมนะคะทั้งสามเหลี่ยมบนและสามเหลี่ยมล่างเลยเนาะ เวลาเราคิดย้อนกลับนะแต่เวลาเราเขียนบทพิสูจน์นะคะเราจะเขียนเหมือนเดิมคือไล่จากมุมมุมด้านเริ่มเขียนบทพิสูจน์กันแล้วเริ่มกันที่คำว่ามุมตัวแรกก็คือมุมตรงข้ามที่เราเพิ่งไล่คิดย้อนกลับแบบเมื่อกี้เนาะก็คือมุม MON และมุม LOP นะคะ มุมที่ติ๊กเครื่องหมายถูกสีแดง ไล่ตัวต่อมาก็คือคำว่ามุมเช่นเดียวกันก็เป็นมุม1ขีดที่โจทย์ให้มาเนาะคือมุม ONM และมุม OPL นะคะ และตัวสุดท้ายก็คือคำว่าด้านนั่นเองซึ่งถ้าหนูดูจากรูปมันจะเริ่มไล่เป็นระบบเลยเห็นป่ะว่า2มุมที่ติดกันและ1ด้านต้องเป็นด้านที่ติดกับมุมตัวตรงกลางดูตามลูกศรได้เลยนะคะ ได้เป็นด้าน1ขีดก็คือด้าน NM และด้าน PL เมื่อเราไล่เขียนบทพิสูจน์แบบมุมมุมด้านเรียบร้อยแล้วเราก็สรุปได้ทันทีเลยว่าสามเหลี่ยม ONM เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม OPL แบบมมดหรือมุมมุมด้านนั่นเองค่ะเห็นไหมเอ่ยแม้ว่าโจทย์จะให้มาไม่ครบแต่เราสามารถไล่กระบวนการคิดย้อนกลับแบบด้านมุมมุมได้แต่เวลาเราเขียนบทพิสูจน์เราจะเขียนตามชื่อความสัมพันธ์ของมันก็คือมุมมุมด้านปกติเลยเนาะ ไปดูบทสรุปของความสัมพันธ์แบบมมดหรือมุมมุมด้านนะคะก่อนอื่นเลยต้องมี2มุมตามชื่อและ1ด้านซึ่งต้องเป็นด้านที่ติดกับมุมตัวตรงกลางนะคะ ต้องเป็นด้านที่ติดกับมุมเนาะซึ่งไม่ใช่ด้านสเปซสปานะเป็นด้านที่ติดกับมุมหรือด้านที่อยู่ถัดจากมุมนะคะโดยเราจะใช้ทริคเหมือนเดิมเลยก็คือคำว่ามุมตรงข้ามมาช่วยในการพิสูจน์มุมและด้านร่วมมาช่วยในการพิสูจน์คำว่าด้านนั่นเองค่ะและพบกันใหม่ใน EP ที่ 7 EP สุดท้ายนะคะของความเท่ากันทุกประการก็คือความสัมพันธ์ตัวที่ 5 ฉากด้านด้านนั่นเองค่ะ ฉากด้านด้านและพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนค่ะอันยองบ๊ายบายอย่าลืมกลับไปทบทวนนะ